สวัสดีครับก็กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 21 สิงหาคม พศ 2566 นะครับตรงกับวันจันทร์ขึ้น 5 ค่ำเดือน 9 ปีเถาะนะครับตามปฏิทินตารางดีของไทยนะครับ ก็ อีกครั้งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ระบบจะได้เตือนนะครับว่าพอมีคลิปหน้าแล้ว จะได้เด้งเตือนมานะครับเพราะว่าผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับในแง่ของการถ่ายรายวันนะครับ ก็ยังไงก็ตามเราก็เจอกันทุกวันนะครับจะได้ไม่เหงาครับโอเคอ่ะจากนั้นเราก็มาดูทายดวงรายวันกันต่อนะครับวันนี้เราก็จะมาดูดวงรายวันของคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับสำหรับชาวอาทิตย์นะครับ ชาวอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าโชคลาภได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับเด็กถือไม้เป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่าโอเคครับมีโชคลาภเข้ามาระดับหนึ่งนะครับถือว่าเป็นโชคลาภระดับกลางๆเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของการงานครับ ชาวอาทิตย์ในวันนี้การงานเป็นเช่นไรปรากฏว่า เราได้ไพ่1เหรียญนะครับเด็ก1เหรียญเป็นตัวแทนการงานถือว่าการงานในวันนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของการงานการค้าขายถือว่าวันนี้จะได้ตามเป้านะครับค้าขายก็มีเงินเข้ามาการงานก็คือสำเร็จลุล่วงที่ดีนะครับ ต่อจากการงานเราก็มาคุยในแง่ของความรักนะครับความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้ววันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่ The Chariot นะครับ The Chariot เป็นตัวแทนของความรักก็คือถือว่าความรักยังคงดำเนินไปได้ค่อนข้างโอเคครับ นะครับถือว่าเป็นตัวแทนความรักค่อนข้างความสัมพันธ์ยังคงคุยกันได้โอเค ระดับหนึ่งไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับในแง่ของคนมีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นในแง่ของ คนโสดนะครับคนวันอาทิตย์ที่ยังโสดอยู่ในแง่ของความรักปรากฏว่าไพ่ The Hierophant นะครับ Hierophant เป็นตัวแทนพระสังฆราชเป็นตัวแทนไพ่พระนะครับพอไปเป็นตัวแทนความรักก็ถือว่าความรักในวันนี้ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆแบบพระครับไม่หวือหวานะครับเคยคุยไงก็คุยกันอย่างนั้นแหละครับวันนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นในแง่ของความรักนะครับถือว่าโอเคนะครับในแง่ความรักไปได้เรื่อยๆดีกว่ามีปัญหานะครับอ่ะ ต่อจากนั้นเราก็มาดูสุขภาพครับ ชาวอาทิตย์สุขภาพวันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่8ถ้วย8ถ้วยเป็นตัวแทนของสุขภาพเราก็ต้องบอกว่าวันนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับว่า8ถ้วยเนี่ย อาจจะมีปัญหาเรื่องความเหงาไปกับสุขภาพทางจิตอาจจะเหงาสักนิดนึงนะครับ เราก็ระวังสุขภาพทางจิตไปแล้วกันแล้วก็ยังไงก็เพื่อแถมระวังสุขภาพทางกายไว้ด้วยแล้วกันครับเพราะว่าความเหงาไม่เข้าใครออกใครอาจจะป่วยทางจิตแล้วไปแถมป่วยทางกายก็ได้นะครับแล้วก็ แถมพ่วงอุบัติเหตุนิดนึงไปไหนก็มีสติหน่อยนะครับตรงนี้ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับอ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ เราก็ต้องส่งต่อให้ชาววันจันทร์นะครับชาววันจันทร์มารอแล้วอ่ะ เชิญครับชาววันจันทร์ชาววันจันทร์มาดูกันนะครับว่าในแง่ของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็มาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับชาววันจันทร์นะครับ ชาววันจันทร์ในวันนี้โชคลาภปรากฏว่าได้ไพ่ 1เหรียญนะครับ1เหรียญผมให้เห็นชัดๆ1เหรียญเป็นตัวแทนของโชคลาภแต่วันนี้ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาครับ1เหรียญเพราะว่าเป็นเงินเห็นไหมครับมีเงินเข้ามาแต่ว่าชาววันจันทร์วันนี้น่าจะมีโชคเข้ามานะครับในแง่ของโชคลาภนะครับ จากนั้นในแง่ของ การงานครับชาววันจันทร์ในวันนี้การงาน ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือไม้นะครับเด็กถือไม้เป็นตัวแทนการงานถือว่าการในวันนี้ก็ถือว่าจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นเด็กถือไม้เก่งเรื่องงานครับเป็นมหาเล็กเก่งเรื่องงานเพราะเป็นเด็กเก่งเรื่องงานเพราะการงานการค้าขายในวันนี้ถือว่าโอเคครับในแง่สำหรับชาววันจันทร์นะครับ จากการงานเราก็ต้องมาส่งมาคุยกันเรื่องความรักนะครับความรักของคนวันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Chariot Chariot เป็นตัวแทนความรักคนมีครอบครัวถือว่าโอเคครับความรักก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับเพราะว่า Chariot เป็นตัวแทนของราศีกรกฎเป็นตัวแทนของความรักก็ได้นะครับความเป็นแม่ในตัวก็ถือว่าความรักในครอบครัวถือว่าโอเคอยู่นะครับ จากนั้นเราก็มาคุยกันในแง่ของ คนโสดครับความรักของคนโสดที่เกิดวันจันทร์เป็นเช่นไรวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่8ถ้วย8ถ้วยเป็นตัวแทนความรักอันนี้เราตอบเลยว่าอาจจะเป็นความที่ เป็นวันที่เหงาใจครับ คนที่นัดไว้อาจจะไม่มาหรือคนที่พยายามติดต่อด้วยอาจจะยังไม่มาอาจจะต้องไปที่อื่นต่างๆเป็นวันที่เหงาๆสำหรับความรักของคนโสดนะครับวันนี้ก็ทำใจสักวันนะครับพรุ่งนี้มาฟังผลต่อว่าดวงจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่ะ ความรักหมดแล้วเราก็มาคุยในแง่สุขภาพสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์เป็นเช่นไรบ้างปรากฏว่าสุขภาพของเกิดวันจันทร์ได้10ดาบ10ดาบเป็นตัวแทนสุขภาพผมต้องเตือนเลยครับว่าวันนี้ไพ่เตือนว่า ให้ระวังอุบัติเหตุโดยที่ไม่คาดหมายหรือว่าระวังปวดหลังโดยกระทันหันหรือว่าต้องมีการผ่าตัดโดยกระทันหันก็ได้นะครับเพราะไพ่ใบนี้ หรือว่าระวัง การเจ็บป่วยโดยกระทันหันได้นะครับไพ่ใบนี้ไม่ค่อยดีมากเลยครับรอบ10ดาบนะครับเพราะแบบไรครับระวังสักวันหนึ่งนะครับแล้วก็ผ่านวันนี้ไปได้ก็พรุ่งนี้ก็มาฟังผมใหม่ว่าดวงเปลี่ยนไหมนะครับก็ไพ่ก็เตือนเรื่องระวังสุขภาพไว้นะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ โอเคเราก็คงต้องส่งต่อให้ชาวอังคารนะครับว่าดวงของเขาเป็นเช่นไรบ้างเขามารออยู่แล้วอ่ะ ส่งต่อให้ชาวอังคารนะครับว่าชาวอังคารในวันนี้ การเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภมีหรือเปล่านะครับเราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune เป็นตัวแทนโชคลาภเราต้องตอบเลยครับว่าวันนี้ชาวอังคารจะมีโชคเข้ามานะครับถือว่าดียินดีด้วยครับชาวอังคารเพราะตัวนี้เป็นไพ่ของแทนดาวพฤหัสนะครับ อ่ะต่อจากนั้นเรามาดูการงานครับชาวอังคารการงานในวันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยเป็นตัวแทนการงานเราตอบเลยว่าการงานในวันนี้ถือว่าโอเคครับผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้วยครับก็ไปด้วยสันตินะครับค้าขายก็มีลูกค้านะครับ การทำงานก็ถือว่าต่อเนื่องไปได้นะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ ความรักครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วก่อนละกัน ที่มีครอบครัวปรากฏว่าขึ้นไพ่อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบเป็นตัวแทนความรักก็ อาจจะมีการ ไฟกันบ้างในครอบครัวนะครับเพราะเป็นเรื่องของดาบนะครับเพราะว่าพยายาม รักษาความสัมพันธ์กันค่อนข้างดีๆหน่อยละกันอย่าแบบรุนแรงนะก็คือถ้าคุยกันดีๆผมว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้นะเพราะว่าจริงๆอัศวินถือดาบก็ถือว่ามีอะไรฉันลุยให้สำเร็จต่างๆเพียงแต่ว่าเนื่องจากเป็นดาบมันก็จะมีความรุนแรงนิดนึงแต่ว่าถ้าเรามีสติทุกอย่างก็น่าจะผ่านพ้นไปได้ครับโอเค ก็ถือว่าไม่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ได้แย่สุดโต่งครับแต่ว่าอาจจะเป็นไพ่ที่อาจจะต้องใช้แรงกันนิดนึงนะครับอ่ะต่อจากนั้นเราก็มาดูของคนโสดครับชาวอังคารที่ยังโสดอยู่ความรักเป็นเช่นไร ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญเป็นตัวแทนของคน ความรักของคนโสดก็คือถือว่าวันนี้สัมพันธภาพยังคงคุยกันได้ต่อเนื่องนะครับถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีเด็กถือเหรียญมีแล้วก็มีเทวดามาไปให้กำลังใจด้วยนะครับอ่ะต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของสุขภาพครับ ชาวอังคารในวันนี้สุขภาพปรากฏว่าได้ไพ่3ถ้วยนะครับไพ่3ถ้วยเป็นตัวแทนสุขภาพตอบได้เลยว่าสุขภาพยังถือว่าเยี่ยมอยู่นะครับเพราะเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองนะครับสุขภาพของชาวอังคารวันนี้ถือว่าเยี่ยมครับยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวอังคารในแง่ของสุขภาพโอเค หมดแล้วนะครับชาวอังคารเราคงต้องส่งต่อให้ชาวพุธนะครับชาวพุธมารอแล้วอ่ะ มา ครับชาววันพุธมาคุยกันว่าการงานความรักสุขภาพของชาววันพุธวันนี้เป็นเช่นไรบ้าง ผมก็จะเริ่มที่ โชคลาภก่อนนะครับชาววันพุธวันนี้จะมีโชคลาภไหมนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่คิงถือไม้นะครับคิงไม้เป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่าก็จะมีโชคลาภเข้ามาระดับหนึ่งจากการทำงานนะครับถือว่าโอเคได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับก็โชคลาภก็จะมาจากการทำงานนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของการงานของชาววันพุธในวันนี้เป็นเช่นไรครับปรากฏว่าได้ไพ่7เหรียญนะครับ7เหรียญเป็นตัวแทนของการงานแสดงว่าวันนี้ถือว่าการงานก็ยังโอเคนะครับมีรายได้ขายของก็มีเงินเข้ามาการงานก็ถือว่า ไปได้ตามเป้าพอสมควรเลยก็คือถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ความรักครับชาววันพุธ ความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่5ดาบนะครับไพ่5ดาบเป็นตัวแทนของความรักของคนมีครอบครัวแต่ว่าวันเนี้ยสัมพันธภาพในครอบครัวจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะค่อยระวัง การทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ สักนิดหนึ่งวันนี้มีอะไรใจเย็นนิดหนึ่งถ้า ดูถ้าไม่ดีหลบไปสักวันหนึ่งนะครับ แล้ววันพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ คนโสดครับชาววันพุธที่ยังโสดอยู่เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่ หนึ่งไม้นะครับหนึ่งไม้เป็นตัวแทนของคนโสดในแง่ความรักก็ถือว่าความรักก็ถือว่าคุยกันได้ค่อนข้างลงตัวสามารถสานสัมพันธ์กันได้นะครับก็ถือว่าโอเคครับในแง่ของคนโสดนะครับคือว่าดีครับวันนี้ จากในแง่ของความรักเราก็ต้องมาคุยกันในแง่ของสุขภาพของชาววันพุธนะครับว่าชาววันพุธในวันนี้สุขภาพเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเป็นตัวแทนสุขภาพถือว่าสุขภาพยังโอเคอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่งดาบก็ถือว่าชนะทุกสิ่งนะครับ หนึ่งดาบเป็นการถือว่าเราฟาดฟันสุขภาพถือว่าสุขภาพยังมีเรี่ยวแรงให้ต่อสู้ได้นะครับถือว่าเอาใช้ได้นะครับสุขภาพชาววันพุธโอเค อ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับชาววันพุธวันนี้นะครับเราก็ต้องส่งต่อให้ชาววันพฤหัสนะครับมารอแล้วกันนะครับเนี่ย อ่ะชาววันพฤหัสครับมาฟังกันครับว่าวันนี้ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับรับชาววันพฤหัสโชคลาภในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ คิงถือดาบเอ้ยคิงถือไม้โทษทีคิงถือไม้ครับคิงถือไม้เป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่าวันนี้จะมีโชคลาภมาจากการทำงานนะครับก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเลยสำหรับชาววันพฤหัสนะครับอ่ะตอนนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของการงาน การงานในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเป็นตัวแทนการงานถือว่าโอเคเลยครับก็ถือว่าการงานก็ยังผ่านพ้นไปได้กลับกลางๆนะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากแต่ก็ถือว่าไม่ค่อยมีอุปสรรคก็ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าการงานก็คือไม่ว่าจะเป็นการงานการค้าขายการต่างๆก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ความรักครับสำหรับชาวพฤหัสความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าขึ้นไพ่10ดาบนะครับโอ้ถ้าขึ้นไพ่10ดาบเป็นตัวแทนความรักเนี่ยไพ่เตือนเลยครับว่าวันนี้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งครั้งใหญ่นะครับระวังจะมีปากมีเสียงค่อนข้างใหญ่โตถึงขั้นแยกแย่งบ้านกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พยายามตั้งสติดีๆนะครับถ้าไม่ดีพยายามหลบไปสักวันหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับเพราะไพ่เตือนมาไว้อย่างนี้นะครับผมก็มีหน้าที่เตือนต่อครับก็ยังไงก็มาฟังผมพรุ่งนี้ต่อว่าดวงเปลี่ยนไหมนะครับอ่ะสำหรับชาววันพฤหัสเรามาดูในแง่คนโสดนะครับคนโสดเป็นเช่นไรในแง่ความรักปรากฏว่าได้ไพ่2ดาบ2ดาบเป็นตัวแทนความรักของคนโสดแต่ว่าวันนี้อาจ ในแง่การคุยกัน ความสัมพันธ์อาจจะมีเริ่มมีปากมีเสียงขึ้นมาได้เพราะไพ่2ดาบที่เป็นไพ่ของความเห็นที่ไม่ลงรอยกันนะครับก็ระวังไว้แล้วกันนะครับวันนี้ นะครับ จากนั้นเราก็มาดูสุขภาพครับชาววันพฤหัสวันนี้สุขภาพเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่ ควีนถือดาบครับ ควีนถือดาบเป็นตัวแทนสุขภาพผมตอบไปเลยว่าสุขภาพอันนี้ก็ถือว่ายังโอเคครับเพราะควีนถือดาบก็ถือว่ามีเรื่องมีแรงต่อสู้ฟาดฟันนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่ในแง่ของสุขภาพครับ ก็ยังผ่านพ้นไปได้ครับวันนี้โอเค อ่ะในแง่ของ ชาววันพฤหัสจบแล้วนะครับต่อไปเราคงต้องให้ชาววันศุกร์มาฟังบ้างนะครับอ่ะชาววันศุกร์ครับมาฟังต่อครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพของชาววันศุกร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ ในแง่ของโชคลาภก่อนนะครับชาววันศุกร์ โชคลาภวันนี้มีไหมนะครับปรากฏว่าขึ้นมาเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภก็ตอบเลยว่าถ้าวันนี้มีโชคก็จะมาจาก คนที่อายุต่างจากเราครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่ให้คุณนะครับหรือว่าเด็กซื้อของมาฝากอะไรอย่างเงี้ยเป็นโชคลาภประเภทอย่างเงี้ยครับ จากนั้นเราก็จะเป็นในแง่ของ การงานของชาววันศุกร์ครับวันนี้การงานชาววันศุกร์ปรากฏว่าได้7ไม้นะครับ7ไม้เป็นตัวแทนการงานก็ถือว่าโอเคครับวันนี้การงานถือว่าไปได้ค่อนข้างดีครับ ถือว่าใช้ได้ครับการงานนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับวันนี้ การค้าขายก็มีกำไรมีลูกค้าการงานก็ถือว่าผ่านไปได้ตามเป้านะครับอ่ะต่อจากการงานเราก็มาดูความรักครับความรักของชาววันศุกร์ที่ มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าได้ไพ่9ถ้วย ไพ่9ถ้วยนี่ก็ถือว่าความรักก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับแต่ไพ่ก็เตือนว่าอย่าเจ้าชู้มากนะเพราะไพ่9ถ้วยมันก็เป็นตัวแทนไพ่เจ้าชู้อันหนึ่งนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าถือว่าถ้าคุยกันดีๆก็ถือว่าน่าจะโอเคไปได้ระดับหนึ่งนะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับอ่ะต่อจากนั้นในแง่ของคนโสดนะครับความรักของคนโสดในแง่ชาววันศุกร์เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่10ดาบนะครับ10ดาบเป็นตัวแทนความรักไพ่ก็เตือนแล้วว่าวันนี้อาจจะมีการทะเลาะกันครั้งใหญ่อาจจะถึงการเลิกลากันได้ให้ระวังนะครับถ้าเราเห็นท่าไม่ดีหลบสักวันก็ดีนะครับวันนี้บางทีอย่าเพิ่งเจอหน้ากันก่อนนะครับวันนี้ ถ้ามันอาจจะเป็นบรรยากาศมาคู่ที่ก่อตัวขึ้นนะครับตอนนี้ก็ระวังหน่อยนะครับคนโสดนะครับ อ่ะจากนั้นเรามาดูแง่สุขภาพครับชาววันศุกร์วันนี้สุขภาพเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่คิงถือไม้นะครับคิงถือไม้เป็นตัวแทนสุขภาพก็ถือว่า สุขภาพวันนี้ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าสบายนะครับสบายหายห่วงสำหรับชาววันศุกร์นะครับก็ยินดีด้วยในแง่สุขภาพนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับชาววันศุกร์เราคงต้องส่งต่อให้ชาววันเสาร์นะครับชาววันเสาร์มารอแล้วอ่ะ ชาววันเสาร์ครับมาฟังต่อครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับในวันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับว่าวันนี้มีโชคลาภไหมสำหรับชาววันเสาร์ปรากฏว่าได้ไพ่4ไม้นะครับ4ไม้เป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาจากการทำงานนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จากนั้นในแง่ของ การงานของชาววันเสาร์นะครับวันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่ The Sun ครับ โอ้ถ้าได้ไพ่ The Sun ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าชาววันเสาร์ในวันนี้เนี่ยอาจจะได้รับข่าวดีนะครับหรือว่าประสบความสำเร็จในแง่ของการค้าขายการงานต่างๆนะครับเพราะว่าไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะครับถือว่าเยี่ยมนะครับ จากนั้นในแง่ของ ความรักครับเรามาคุยกับความรักต่อความรักของคนที่มีครอบครัวและที่เป็นชาววันเสาร์ปรากฏว่า ได้ไพ่ The Hierophant คือไพ่พระขึ้นมาเป็นตัวแทนของความรักของคนมีครอบครัวแต่ว่าสัมพันธ์ในครอบครัวก็ถือว่าไปได้ค่อนข้างดีเป็นแบบนิ่งๆคุยกันแบบ สันตินะครับเอาใช้คำนี้แล้วกันเพราะพระมาพร้อมสันติเนาะโอเค ถือว่าความรักในครอบครัวถือว่าโอเคไปได้โอเคครับ จากนั้นเราก็มาในแง่ของคนโสดครับชาววันเสาร์ที่ยังโสดอยู่ความรักเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่6เหรียญนะครับ6เหรียญก็ถือว่าความรักก็ยังโอเคอยู่ครับเป็นไพ่ของการ เปย์อาจจะต้องพาอีกฝ่ายไปเลี้ยงซะหน่อยนะครับวันนี้นะครับถือว่ายังคุยกันโอเคอยู่นะครับในแง่ของคนโสดนะครับ ต่อจากความรักเราก็ต้องมาคุยในแง่สุขภาพใช่ไหมครับสุขภาพของชาววันเสาร์วันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่ อัศวินถือดาบอัศวินดาบเป็นไพ่ตัวแทนสุขภาพถือว่าสุขภาพก็ยังถือว่าโอเคนะครับมีเรี่ยวแรงฟาดฟันอยู่นะครับ แต่ก็ระวังว่าอย่าฟาดฟันกันจนเยอะเกินไปแล้วกันก็ให้อยู่ในระดับกลางๆจะได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับถือว่ายังมีเรี่ยวแรงฟาดฟันนะครับเพราะผมก็ใช้คำว่ากลางๆแล้วกันก็อย่าไฟจนแบบเหนื่อยมากเกินไปเพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการ action ออกแรงเยอะนะครับถือว่าพอมาใช้กับสุขภาพก็ อย่าใช้แรงจนเยอะเกินไปสุขภาพจะได้ไม่มีปัญหานะครับไพ่ก็เตือนไปเช่นนี้เพราะมีอะไรก็ต้องเตือนนะครับเพราะว่าไพ่ก็ถ้ามันมีอะไรนิดนึงผมก็ต้องเตือนไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าสบาย100%เพราะว่าพอไพ่ดาบขึ้นมาเนี่ยอาจจะต้องมีการไฟตั้งติ้งกันนิดนึงเพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัวพอไปใช้กับสุขภาพสุขภาพอาจจะบอกว่า อย่าออกแรงเยอะมากนักเลยไพ่ก็เตือนไว้เช่นนั้นนะครับโอเคอ่ะ หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงทั้ง ชาวทั้ง7วันในวันนี้นะครับ ดวงที่ทายทั้งหมดเป็นดวงกลางๆนะครับให้ฟังเป็นแนวทางนะครับแล้วก็เพื่อประกอบในการใช้ ดำเนินชีวิตประจำวันผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับไม่มีปัญหาครับฟังผมทุกวันก็อย่าเบื่อกันก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ ไม่พลาดในคลิปหน้าครับเพราะว่ามันพอกดสั่นกระดิ่งกดติดตามเนี่ยมันจะมี ตัวเด้งขึ้นมาบอกเลยว่ามีคลิปใหม่แล้วนะครับเพราะว่าคลิปมันออกทุกเที่ยงคืนนะครับผมปล่อยทุกคลิปทุกเที่ยงคืนนะครับยังไงก็มีโอกาสได้รับฟังกันนะครับก็ยังไงก็ตามฝากเจอกันอีกครั้งนะครับในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม